วิธีสังเกตว่าคุณใกล้จะ Reunion แล้ว อันดับแรกเลยคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆ มีความสุขกับทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมองอะไรก็ตาม มองสายลม แสงแดด มองงาน มองคนรอบข้างหรือมองอะไรก็ตาม คุณจะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลย คุณจะไม่มีความระแวง ความกังวล ความวิตกอะไรอยู่ในใจเลย แม้แต่นิดเดียว ที่สำคัญเลยคุณจะไม่รู้สึกโหยหาคู่ Twinflame ของคุณแล้ว และไม่เจ็บปวดทรมานเหมือนในเมื่อก่อนแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเหมือนเขามาอยู่ข้างๆคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะไปไหน คุณก็รู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆคุณอยู่ตลอด แต่ความรู้สึกนั้นจะไม่ใช่การมโนนะคะ จะเป็นความรู้สึกที่มันอบอุ่นมีความสุขรู้สึกมาจากข้างในอะค่ะ ความรู้สึกนี้ไม่สามารถคิดหรือมโนขึ้นมาเองได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใกล้จะได้ Reunion แล้ว คุณจะรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเอง คุณจะมีความสุขมากๆในทุกๆวันในการทำทุกๆสิ่งของคุณ และคุณก็จะรู้สึกว่าเขาคอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปไหนมาไหน เขาก็คอยอยู่ด้วยคุณตลอดเวลา ว่าอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะมองเป็นสิ่งสวยงาม เป็นสิ่งดี คุณจะมีความสุขมากๆกับทุกๆสิ่ง แม้แต่อะไรที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็มีความสุขกับมัน คุณจะเห็นคุณค่ารักทุกๆสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ ตอนนี้คุณอาจจะยังสัมผัสในสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณใกล้จะได้ Reunion แล้ว คุณจะมีความสุขมากๆเลย ความสุขเหล่านี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณโดยที่คุณต้องคิดหรือมโนขึ้นเองเลย สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ความรู้สึกจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของคุณจะมีความสุขโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ได้ แน่นอน Twinflame ของคุณกำลังจะนำความสุขที่ดีที่มีค่ามาให้กับคุณแล้ว รู้สึกแบบนี้ได้นะคะ แน่นอนเลยคุณได้ Reunion อย่างแน่นอนค่ะ